สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAMO Music Game ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับที่กดติดตามเพจนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา NAMO Music Game นะครับได้ทำคลิปดีๆนะครับกับสะสมดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้นะครับแน่นอนนะครับใส่ชุดฟุตบอลแบบนี้ก็ต้องเปิด cards football ครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เราได้ cards football Premier Gold Merlin's Premier Gold Trading Card ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เลยนะครับซึ่งการ์ดรุ่นนี้นานกว่า ยี่สิบ ปีเลยนะครับเพื่อนนานมากเลยนะครับ แล้วเราก็ได้แฟ้มสะสมมาด้วยนะครับตัวแฟ้มสะสมเราก็ได้มานะเดี๋ยวเรามาเปิดนะครับแล้วก็เอาการ์ดมาใส่แฟ้มกันมาสะสมกันนะครับ การ์ดรุ่นนี้ความพิเศษของรุ่นนี้แน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเปิดหรือว่าเคยเห็นผ่านตามานะครับการ์ดรุ่นนี้เปิดเพื่อหาใบ RC David Beckham นะครับ เพราะว่าใบนี้มีราคามากนะครับมีราคามากยิ่งถ้าเกิดเปิดได้ใบสมบูรณ์นะครับของเบ็คแฮมนำไปส่งเกรดและได้สิบคะแนนเต็มครับแน่นอนใบหลักแสนเลยนะครับเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากล่องนี้เราจะได้สักใบสองใบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับแล้วก็มีการ์ดอีกหนึ่งใบครับคุณค่าทางใจเลยการ์ดของอิริคาโตน่านะครับซึ่งชอบมากนะครับ ในยุคนี้นะครับแน่นอนทีมแมนยูนี่สุดยอดครับนักเตะดังๆเยอะอิริคันโตน่ามีเยอะเลยครับหลายคนเลยพีเตอร์ชไมเคิลอะไรหลายท่านเลยนะครับก็โอเคแล้วก็จะมีการ์ดสีดำด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าบล็อกหนึ่งจะได้กี่ใบนะครับก็แล้วกันนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับมารับชมไปพร้อมๆกันกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวไปแกะกันไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาแกะนะครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆตัวกล่องนะครับก็ จะประมาณนี้ Premium Gold Trading Card นะครับ ตัวด้านข้างนะครับเป็นรูปอลันเชอเรอร์นะครับ อ่าอิริกาโตน่านะครับ แล้วก็อีกท่านนึงลืมแล้วเพราะนานมากนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ตัวแฟ้มก็ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็น รายการนักเตะต่างๆนะครับแล้วก็จะบอกระดับ นักเตะต่างๆในเล่มนะครับว่าจะมีใบอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับเพื่อนๆได้เวลาแกะครับ มาเปิดกันพร้อมๆกันนะฮะ ด้านในครับก็จะประกอบด้วยสามสิบหกซองนะครับตัวซองก็จะ แบบนี้เลยครับสวยเลยนะ ตัวซองเป็นสีทองเลยนะครับสวยมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราเอาการ์ดนะครับออกจากตัวกล่องกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันนะครับด้านในก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามสิบหกซองนะครับเพื่อนๆตามนี้เลยครับตัวซองก็สวยมากนะครับเดี๋ยวทางเพจก็จะขอเก็บไว้สักหนึ่งซองนะ เก็บไว้สะสมนะครับมา มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับนักเตะนะครับอาจจะรู้จักไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นนานมากๆแล้วนะครับ ลุ้นซองแรกกันนะครับเพื่อนๆดูว่าจะได้อะไรบ้างครับเบ็คแฮมจะออกหรือเปล่านะครับ มาการ์ดใบแรกนะครับเป็น อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ โอ้ตั้งแต่คนแรกก็จำชื่อไม่ได้แล้วเปิดมาเป็น ซาโวมิโลเซวิชนะครับนะ เป็นสตีฟ อะไรนะ คาริเจอร์ไหมน่าจะใช่คอมเมนต์ได้นะครับอ่าเดนิสเบิร์กแคมนะครับ นี่ดับบนก็ Premier Gold สวยงามเลยครับได้เดนิสเบิร์กแคมแล้วนะครับหนึ่งใบ ว้าวฟาบิโซ ลาวาเนลี่นะครับตัวหน้ากล่องของเราเลยนะครับลาวาเนลี่นะฮะ ไปต่อไปเป็นล็อบบี้ฟอลเลอร์นะครับ มาต่อไปเป็น ใครเนี่ย บอกได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคนะครับเป็นเชวูดนะครับทีมเชวูดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นใบ รายละเอียดนะครับต่างๆนะครับ นี่นะครับจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ผ่านไปนะครับซองแรกนะครับ ซองต่อไปนะครับซองที่สองนะครับ อยากเห็นใบเดวิดเบ็คแฮมแบบสมบูรณ์มากๆอยากได้สักใบนะไม่รู้จะได้สักใบหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะ มาแข่งกันต่อนะครับ ซองที่สองนะครับปั๊บ มาแล้วเป็น ใครสตีฟ โชวี่อะไรนะโชเวอร์โอ้ความรู้น้อยมาก นี่ครับ มาต่อไปเลยนะครับจำชื่อไม่ได้ มาร์คดัปเปอร์นะครับ นี่เดวิดซีแมนในประตูของอ่าอาร์เซนอลนะครับที่เก่งมากนะครับเดวิดซีแมนนะครับ มาต่อไปถ้าเดี๋ยวใบมันติดนะมันอาจจะนานนิดนึงนะครับทำให้เลยใบใบมันจะติดนะ โอเคครับ บอกชื่อกันได้นะครับเพื่อนๆรีโบเยอร์นะฮะรีโบเยอร์อ่านี่รู้จักอยู่ ต่อไปเป็นอะไรดารินฟรีคอกนะครับ แล้วก็เป็น เฮนนี่เฮนนี่เบิร์กนะฮะ โอเคครับสองที่สองผ่านไป มาลุ้นกันต่อนะครับชื่อผิดถูกบ้างต้องขออภัยด้วยอ๋อได้เป็น โลโก้ถ้วยแล้วนะครับอุ้ยได้โลโก้ถ้วย เอฟ เอ Premier League นะครับแชมเปี้ยนโอ้ได้ถ้วยของ พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับนี่ใบนี้เดี๋ยวค่อยใส่ซองนะครับถ้วยพรีเมียร์ลีก เดวิดเบ็คแฮมครับโอ้โห อุ้ยสมบูรณ์ด้วยครับเดวิดเบ็คแฮมมือมือเขาเรียกอะไรนะ มือเต็มด้วยครับเพื่อนๆ เบ็คแฮมมาแล้วหนึ่งใบนะครับ พี่ใบนี้สมบูรณ์เลยนะสวยมาก ถ้า center ก็ตรงนะครับ center ตรงนะครับหลังจะมี รายละเอียดนะครับต่างๆนะครับ อ่านี่อันนี้เลยมันติดนะ อุ้ยใบนี้ใบสมบูรณ์เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดเราได้แบบใบสมบูรณ์แบบ สวยๆนี่มีราคาแพงมากเลยนะครับ มาแล้วเบ็คแฮมโอ้โห แตกแล้วใบแรกนะครับเบ็คแฮมสตีฟวอตสันนะครับ มามีกลับหัวด้วย ไปยาวๆนะครับอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างขออภัยด้วยจริงๆนะครับ มาแล้วเบ็คแฮมหนึ่งใบนะครับ นี่แดนเปเตสคูนะครับแดนเปเตสคูของเชลซีเก่งมากนะครับในช่วงนั้นช่วงยุคนั้นนะ มาต่อไปไม่รู้จักก็ข้ามข้ามไปบ้างนะ แบบนี้น่าจะซ้ำใช่ไหมโอเคมา โอ้ได้เบ็คแฮมแล้วไม่อยากจะเปิดซองต่อไปเลยครับเพื่อนๆมาแกะต่อนะครับ โอเคมาตอนนี้ซองที่ สี่ไหม ซองที่สี่นะครับเราจะได้เบ็คแฮมกี่ใบเอ่ยเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ โคลินคาเดนบูดนะฮะ ไม่รู้ใช่ไม่ใช่นะชื่ออาจจะมั่วนิดนึงนะครับ นี่ไลน์กิ๊กครับ นักเตะแมนยูที่เก่งมากอีกหนึ่งคนนะครับไลน์กิ๊กนะครับเดี๋ยวเราจะมาอีกแล้วครับเพื่อนๆเดวิดเบ็คแฮมโอ้ยใบที่สองครับเพื่อนๆเฮ้ยใบนี้ก็มือเต็มนะครับสมบูรณ์มากเลยครับ เฮ้ย บ้าแล้ว สองใบนะครับเพื่อนๆโอ้เดวิดเบ็คแฮมมาใบที่สองแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะครับอีกหนึ่งใบนะ พวกขอบพวกอะไรโอเคเซนเตอร์ตรงครับมือเต็มด้วยนะครับ เทียบกับใบแรกใบแรกนะครับดูนะ อ่า สมบูรณ์นะครับทั้งคู่เลยนะครับอุ้ยมาสองใบแล้วเดวิดเบ็คแฮมเรา มา นิวอะไรนิวคอกไหม มันนานแล้วฮะอาจจะติดนะ ดีอะไรนะลีดิกสันของ อาร์เซนอลหรือเปล่านะน่าจะใช่นะลีดิกสันนะ เดวิด ฮิล ไม่ใช่ชื่อมั่วแล้วเพื่อน โอเคมาต่อเลยแมมสองใบนะครับ ถ้าอย่าลืมนะครับถ้าเกิดรู้จักก็ นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสบายใจแล้วครับคลิปนี้เดวิดเบ็คแฮมออกสองใบแล้วครับโอ้โหไม่คิดว่าจะออกขนาดนี้เลยนะตอนแรกหวังว่าสักใบหนึ่งก็ยังดีนะเพื่อนๆนะแต่เบ็คแฮมสักใบก็ดีนะครับ โอเค ใบมันจะติดกันนะครับเพราะมันนานนะ โอเคครับ มาต่อไปเป็น ชื่ออะไรนะ โอ้จำไม่ได้เลยนะเตะนะครับนี่แกรี่เนวิลครับแน่นอนครับสาวกแมนยูต้องรู้จักแน่นอนแกรี่เนวิลนะฮะ มาจะได้แมนยูครบทีมหรือเปล่านะครับใบนี้ซ้ำนะฮะ ว้าววิลลี่คันโทน่า นี่อีกหนึ่งใบครับที่อยากได้มากครับคุณค่าทางใจมากครับ โอ้ยวิลลี่คันโทน่ามาแล้วอีกหนึ่งใบเพื่อนๆเออเป็นใบที่อยากได้มากสวยใบนี้สวย นี่เราค่อยใส่สลิปและใส่กรอบให้ดีนะครับมาแล้วอิลิคันโทน่านะครับโอ้ย มาสบายใจมากครับคลิปนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวใบมันติดนะ ไปต่อไป โรเบิร์ตลีนะครับโรเบิร์ตลีนะครับ ทีม forward ไหม โอเคโอ้ย ใบที่ต้องการตอนนี้ออกหมดแล้วนะครับสองใบเลยนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับเพื่อนๆ อุ้ยเราได้แบบการ์ดการ์ดมันนานแล้วเพื่อนๆยี่สิบปีแล้วเรายังได้การ์ดสภาพสวยนะฮะ คุ้มเลยนะครับบล็อกนี้คุ้มเลยนะฮะ มาไปต่อไปเลย นักเตะแมนยูใหม่หนึ่งคนครับรอยคีนโอเครอยคีนนี่ก็เก่งมากเลยนะครับเป็นนักเตะที่เก่งมากๆเลยนะครับ นี่จอห์นบราเนอร์ฮะนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ นานมากครับยุคนั้นนานมากๆนะครับ ต่อไปเป็น อ๋อโซแคมเบลอ่าโซแคมเบล ตอนนั้นอยู่ทีมในสเปอร์หรือเปล่านะโซแคมเบลนะครับ น่าจะอยู่ทีมสเปอร์ในยุคนั้นนะ นี่นักเตะอาร์เซนอลอีกหนึ่งคนนะครับ เวียนไว้นะครับเวียนไว้นะนี่ แบบนี้จำชื่อไม่ได้ข้ามไป เจสันโดนอะไรนะเจสันโดนไหม น่าจะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปศึกษานะครับนักเตะฟุตบอลให้เยอะกว่านี้นะจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับโอ้ใบนี้ได้มาสองใบเลยฮะเออได้มาสองใบเลย เนี่ยดูเป็นโลโก้สี ทองนะสีออกน้ำเงินทองนะ โอเคมา ลุยกันต่อครับเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ดูกันต่อตอนนี้อยากได้อ่าอารันเชลเลอร์ใช่ไหม อยากได้การ์ดอารันเชลเลอร์อีกสัก หนึ่งแล้วก็อิริกาโตน่านะครับถ้าได้อีกก็โอเคเลย หรือว่าเบ็คแฮมอีกสัก ใบหนึ่งนะโอ้สุดยอดเลยถ้าเบ็คแฮมออกอีกใบหนึ่งนะ ถือว่าสุดๆไปเลยฮะ นี่ โอ้นี่ใครเนี่ย ชื่ออะไรนะเอโมสัน นักเตะมันนานนะครับนักเตะมัน ยุคเก่าประมาณนะครับนานนะ แกรี่เคลลี่นะครับ นี่เดนิสเบิร์กแคม นะครับนักเตะนะครับของอาร์เซนอลนะครับในยุคนั้นเดนไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนเดวิดอ่าเดนิสเบิร์กแคมนะครับเก่งมากครับเป็นนักเตะที่เก่งมาก อันนี้คืออะไรนะเจสัน แม็ก แม็กอาเตอร์ไหมเจสันแม็กอาเตอร์ของลิเวอร์พูลนะครับ อันนี้ฟิลิปฟิลิปเบลไหมชื่ออะไรนะลิเวอร์พูลจะไม่ได้ขออภัยด้วยฮะ อันนี้สแตนโคลิมัวอ่ะสแตนโคลิมัวนี้ดังมากนะครับดังมากอยู่ อ่าลิเวอร์พูลในยุคนั้นนะครับดังมากนะครับคนนี้นะ มา อันนี้ก็เป็นนักเตะอาร์เซนอลอีกหนึ่งคนนะครับ จอห์นฮัสซันนะครับจอห์นฮัสซันนะครับ เพราะอันนี้ก็เป็น สีคนละแบบนะนี่คืออะไรนะ ใบปิดคนละแบบ พรีเมียมลีก อะไรนะ Collector Club อ่าเป็นใบปิดไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้เราแกะมาแค่ไม่กี่ซองเองเพื่อนๆออกมา กระจายเลยนะครับนักเตะที่ต้องการนี้ออกมาเพียบเลยนะครับเพื่อนๆ สวยคุ้มค่าครับน่าเก็บนะครับเพราะเป็นการ์ดยี่สิบกว่าปีแล้วหนึ่งเก้าเก้าหกเพื่อนๆ หนึ่งเก้าเก้าหกก็ลองคำนวณกันดูนะครับว่ากี่ปีแล้วนะครับนานมากครับ มาซองต่อไปนะครับ โอเค ฟึบ เป็น จูรินอะไรจูรินดิกอะไรนะ ร้อยคีนครับ สตีฟ อะไรคาร์ไลไหมจำไม่ได้ อันนี้เดวิด เดวิดเฟรนฮะเดวิดเฟรนของอาร์เซนอลนะครับ มาอีกแล้วหนึ่งใบริคาโตน่านี่ เป็นใบที่ชอบมากครับใบนี้คุณค่าทางใจมากครับได้มาสองใบแล้วนะเพื่อนๆ เฮ้ยริคาโตน่าออกสองใบเบคแฮมออกสองใบเพื่อนๆโอ้ เยี่ยมมาก ล็อบบี้ฟอลเลอร์นะครับนี่ปัจจุบันนี้ก็มาอยู่ช่วยของลีกไทยด้วยนะครับล็อบบี้ฟอลเลอร์นะอยู่ในลีกไทยด้วยนะ โอเคครับ นี่เป็น จำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวมั่วเดี๋ยวชื่อมั่ว อันนี้ชื่ออะไรนะเนเจลมาตินเนเจลมาตินไหม นะโอเคครับมา ยาวๆครับลุ้นกันต่อนะครับเพื่อน ซองต่อไปนะครับ แกะกันยาวๆนะครับสามสิบหกซองนะครับแต่เราแกะอ่า สามสิบห้าซองนะเหลือไว้สักหนึ่งซองนะครับเก็บไว้นะครับ อันนี้เหมือนกันนะ มาลุ้นต่อลุ้นเดวิดเบคแฮมกันต่อ ปั๊บร้อยคีนนะครับร้อยคีนสกอต อะไรนะเกมมิล โอ้ไม่มั่นใจอ่าเดนนี่เบิร์แคมป์ครับ เดนนี่เบิร์แคมป์มาอีกหนึ่งใบนะครับ เป็น อะไรนะจำชื่อไม่ได้ <laughs> เออนักเตะมันนานมาก ชื่ออะไรนะจอห์นซาลาโก โอ้ยนักเตะ โรเบโตดิมัตติโออ่านี่ดังมากครับของเชลซีครับเชลซีในยุคนั้นนะครับโรเบโตดิมัตติโอนะฮะดังมากครับเก่งด้วยคนนี้เก่งมาก มาโค อะไรนะมาโก อะไรละไม่ไปไป <laughs> เออข้ามไปข้ามไปข้ามไป มาต่อต่อไปครับยังอีกเยอะเลยเพื่อนๆโอ้ยังเยอะมาก กลับมาลุยกันต่อนะครับ ขอแบงค์แฮมอีกแบงค์แฮมอีก ไปเลยข้ามไปเลยนะครับ มา จอห์นบราเนอร์นะจอห์นบานิสอะไรฮะของลิเวอร์พูลไม่มั่นใจนะครับ มาร์คฟอร์ดนะฮะ อีคันโตน่ามาอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โหคันโตน่าออกเยอะนะ เอริคันโตน่านะครับอุ้ยมาสามใบแล้วครับเพื่อนๆ โอ้สุดยอดสุดยอดเคนี้ ล็อบบี้มอสตัน ไม่ติดหรือเปล่านะ โรเบิร์ตลีนะฮะ โรเบิร์ตลีโอเค ทิมเชวูดโอเคครับมาอันนี้เอมี่เอมิลีเฮดกี้เฮดกี้นะเฮดกี้คนนี้เก่งนะเฮดกี้นี่เก่งมากนะครับในยุคนั้นเก่งมากอีกหนึ่งคนนะ นักเตะอาร์เซนอลนะครับเป็นกัปตันทีมด้วยฮะ มาติน คิโอนะมาตินคิโอโอ้นานละจำชื่อไม่ได้ จูนินโญ่ครับนี่จูนินโญ่ ในประตูครับเดวิดเจมส์ เดวิดเจมส์ลิเวอร์พูลครับยุคนั้นเดวิดเจมส์อยู่ลิเวอร์พูลเก่งเป็นนายประตูที่เก่งอีกหนึ่งคน โอเคข้ามไปจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ข้ามไป โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสองนี้นะ โอเคมาโอเคมาสองต่อไปเป็นโทนี่อะไรนะข้ามไป พอมสันนะครับพอมสันพอมสันนี่อาร์เซนอลนะฮะ มากลับหัวมาเลย เทอรี่ฟิแลนเทอรี่ฟิแลน แกรี่ พอสเตอร์โอแมนยูทำไมจำไม่ได้คนนี้นะ มา นักเตะไหนดังๆเพื่อนๆรู้จักบ้างนะครับ เราเปิดเร็วๆนะเพราะมันเยอะมากนะฮะ โอเคต่อไปนะครับ นิกนิกบาร์บี้ใช่ไหมนิกบาร์บี้บาร์เบอร์ จอห์นสเปนเจอร์ ฟุบว้าวคนนี้ก็ชอบครับโอเล่กุนนาโซชาครับ โซชาเป็นนักเตะแมนยูที่เก่งมากนะครับอีกหนึ่งคน แมนยูต้องรู้จักครับสาวกแมนยูต้องรู้จักแน่นอนฮะ โอเล่กุนนาโซชาครับ นี่เอียนไว้นะ เดนเปเตสคูเชลซีครับเก่งครับคนนี้เก่ง ไหนคนนี้ก็เก่งครับเท็ดดี้เชอรี่แฮมครับ เชอรี่แฮมนี่เป็นนักเตะที่เก่งด้วยครับ สุดยอดครับเชอรี่แฮม ยุคนั้นต้องรู้จักอ่ะต้องรู้จัก ทีม forward นะฮะทีม forward ไม่มั่นใจเมื่อกี้เราเปิดได้แล้วยังนะ ทีมบาร์บี้นะครับ มา ยาวๆครับ โรนนี่จอห์นสันนะฮะโรนนี่จอห์นสันแมนยูนะครับ เขียนไว้เขียนไว้นี่ได้หลายใบแล้วนะเพื่อนๆ โอเค โอเคครับบีดำนะว่าจะออกมาหรือเปล่านะครับ มามาติ รุ่นเก่านี่โอ้โห จำไม่ค่อยไหนโอ้ปีเตอร์ชไมเคิล นี่ปีเตอร์ชไมเคิลครับโอ้สวยสวยไหมนี่ ชอบมากครับเป็นนักเตะเป็นนายประตูที่ผมชอบมากนะ ที่ทางเราชอบมากที่สุดอ่าเป็นนี่เป็น โอ้เดี๋ยวเก็บไปชไมเคิลนะอันนี้เป็นใครนะเนี่ย นึกว่าได้ใบสีดำ <laughs> ดีใจว่าได้ใบสีดำได้ใบพิเศษนะลาบี้ฟอลเลอร์นะโอ้ได้ชไมเคิลมานะครับโอ้แจ่มเลย โอเค อย่างรุ่นใบพิเศษสีดำ ยังไม่มาเลยเพื่อนๆ หรือว่าเราได้ใบแบงค์แฮมมาสองใบแล้วแล้วมันไม่ให้ละ ไอ้โอเลกุน่าโซชา โซชานะครับชอบชอบ มา ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับซองนี้นะครับ <laughs> เออ อยากได้อะไรนะอลันเชอเรอร์ เชอเรอร์ยังไม่ออกนะในยุคนั้นนักเตะ ดังๆเยอะ เยอะมากนะครับ โอเคครับมาลุ้นกันต่อนะครับ มาใบนี้ ไอ้เอมรี่เฮดกี้เฮดกี้นะฮะเฮดกี้เฮดกี้ครับโอ้นี่ใบจะมีตำหนิเห็นไหม มันจะหาสมบูรณ์ยากมากเพราะการ์ดมันนานนะครับ สมบูรณ์ยากมากนะฮะ ใครเอ่ย คิส อะไรจำไม่ได้ สตีฟแม็กมานามานนะครับสตีฟแม็กมานามานะครับนะ นี่เท็ดดี้เชอรี่แฮม เชอรี่แฮมนะครับ โอเคครับมาครับ โอเค เอียนวูสอะไรเอียนวูสอะไรมา เมกกี้วัสันอะไรนะโอ้ไม่รู้จักเอียนไว้ เดินเปเตอร์สคูลสแตนโคลิมัวอ๋อนี่เขาเก่งนะคนนี้สแตนโคลิมัวนี่เก่งมากครับ ของลิเวอร์พูลครับนี่ เก่งมากคนนี้เก่งมาก โอเคครับ ใบพิเศษมามั่ง ใบพิเศษยังไม่มาเลยเพื่อน มา ลุ้นกันต่อครับยังลุ้นกันต่อยังอีกหลายซองนะ ใบพิเศษยังไม่มาเลยเพื่อนๆจูนินโญ่ สตีฟวอตสัน ลีดิกสันฮะนี่ของอาร์เซนอลลีดิกสันนะฮะ โอเค มา มันจะออกยากใบสีดำออกยาก แต่ว่าก็จะ สวยมากครับ มาซองต่อไปนะครับ อ่า โอเคมานักเตะไม่ค่อยรู้จักนะ ไมกี้อะไรวิสโลนะ ดิกสันนี่มาเยอะมากครับมาอีกแล้วดิกสัน มันกลับหัวกลับหางอยู่นะการ์ด เซนคลิมัว เดวิด อะไรนะจิโนล่าเดวิดจิโนล่านี่ก็ดังนะในยุคนั้นดังดัง โอเคอยากให้เราเปิดการ์ดอะไรนะครับคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆ อยากให้เรารีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ โอเค ยังไม่มา โรนนี่โจสันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโรนนี่โจสันนะฮะ เจสันแม็กสเตอร์ ดีโอเค นะโอ้ไม่ออกเลยนะใบดำ ไหนๆก็ได้เป็นแค่มาแล้วขอใบพิเศษใบดำกันบ้างนะครับเพื่อนๆมา ยังอีกหลายซองครับ มาลุ้นกันต่อนะ ฮะนี่ใบนี้เป็นอะไรเนี่ย ใบนี้เป็นใบพิเศษแน่เลยครับเพื่อนเป็น อ๋อเป็นตาสโมสรครับ ซันเดอร์แลนด์นะครับโอ้เป็นตาสโมสร ซึ่งเป็นใบพิเศษนะฮะ นี่มันจะปั๊มนูนเพื่อนๆได้ซันเดอร์แลนด์อย่าได้แมนยู ไม่เป็นไรซันเดอร์แลนด์ก็เอานะฮะ โอเคสาธิใจนึกว่าได้ใบดำๆนะ ใบดำไม่ออกเลยอะ แกรี่เนวิล โอเคมา ยังมีลุ้นเพื่อนๆยังมีลุ้น เราได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกแล้วด้วยนะครับ อ่าใบพิเศษมาอีกแล้วครับ มานี่เป็นแอสตันวิลล่าครับตาสโมสรแอสตันวิลล่าแน่นอนอ่า ตาสโมสรแอสตันวิลล่านะครับโอเคอยากได้แมนยู กับเชลซี โอเคครับมาได้ตาสโมสรสองแล้วนะฮะ เฟนคอกนะฮะ บอสัน นี่ก็เป็นพอลเมอร์สัน อาร์เซนอลนะครับ อาจจะอยู่ใบ สองท้ายๆก็ได้นะครับ เป็นสีดำเรานะ โอเค เป็นโอ้ตาสโมสรอีกแล้ว เดลี่อะไรคอสตี้นะครับ เดลี่คอสอะไรคอสตี้ใช่ไหม ดาร์บี้เคาน์ตี้เออใช่ใช่เป็นลูกแกะนะฮะ สโมสรได้มาสามใบแล้วนะครับ ลาวานารีนะ ได้สามใบแล้วยังใบสีดำไม่ได้เลย โอเค นี่เหลือไม่กี่ซองแล้วนะครับ แกะกันเมื่อยมือเลยนะครับการ <laughs> มาแกะต่อนะครับ โอเค ซองต่อไปเป็นมาอีกแล้วตาสโมสรอีกแล้วนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับ โอ้ซ้ำเพื่อนๆโอ้ได้ตาสโมสรซันเดอร์แลนด์ซ้ำนะครับ โอ้ทำไมไม่มาทีมดังๆมั่ง ซ้ำเลยนะครับซันเดอร์แลนด์นะฮะ โอเคครับ มา เท็ดดี้เชอร์รี่แฮม เดนิสเบอร์แคมครับ เบอร์แคมนะฮะ โอ้ได้ตาสโมสรซ้ำเพื่อนๆเป็นกองเลยฮะดูเพื่อนๆเนี่ย เป็นกองเลย โอ้หลายใบนะฮะ มาอีกแล้วซ้ำอีกหรือเปล่า อะไรนะโคสตี้ซิตี้ ไม่ซ้ำนะครับ ที่ซิตี้โอ้ตาสโมสรออกรัวๆเลยซองหลังเพื่อนๆตาสโมสรออกรัวเลยฮะ ตอนนี้อยากได้ใบสีดำ จะมาอีกหรือเปล่าฮะหรือแบ็คแฮมก็ได้อีกสักใบ มาหรือแบ็คแฮมจะมาไหม แบ็คแฮมจะมาอีกหรือเปล่า ให้ติดนะครับ โอเค มา เราจะเก็บไว้หนึ่งซองนะครับตอนนี้ก็เรายังเหลืออีกสองซองที่เราแกะนะครับอีกหนึ่งซองเราขอเก็บไว้นะ ว้าว ใบสีทองเพื่อนๆเฮ้ย เป็นใบสีทอง อุ้ยเป็นใบอะไรครับ พิมโก้ลานกิ๊ก ใบสีดำหรือเปล่าเป็นใบอะไรหรือเปล่า อุ้ยได้มาแล้ว นี่ โอ้ยเพื่อนๆลายกิ๊กครับ อุ้ยใบนี้ใบแรด้วยฮะโอ้ย สวยเลยครับสวยเลยครับได้ลายกิ๊กด้วยนักเตะที่ดังด้วยโอ้ โอเคครับเพื่อนๆโอเคเลยครับ อ่าได้แรงกิ๊กนะครับเออโอเคเลยครับใบนี้ สุดยอดครับ แรงกิ๊กโอ้ยสวยสวยสวยมันสวยมากรายละเอียดเพื่อนๆดู อ่า โอเค โอเคแล้วครับสบายใจมากนะฮะตอนนี้ แรงกิ๊กเลยนะ ตอนนี้ใบใบอื่นเป็นใบอะไรก็ได้แล้วนะ โอเค ที่เราไม่บอกชื่อบางทีมันอาจจะซ้ำนะฮะ มันซ้ำเยอะแล้วนะครับก็เพื่อนๆดูแล้วกันว่านักเตะชื่ออะไรกันบ้างนะครับนี่ซีแมน ซีแมนนี่ชอบนะ มา อีกหนึ่งซองนะครับ แกะกันครับมาลุ้นเฮ้ย มาอีกแล้วเพื่อนๆใบทองอีกแล้วเป็นใครเนี่ย เฮ้ยเป็นใครลิเวอร์พูลครับ ได้ลิเวอร์พูลเป็น ซิมแม็กมันนามานอู้แม็กมันนามานเพื่อนๆโอ้โห นี่ก็ นักเตะดังอีกหนึ่งคนนะครับ นี่แม็กมันนามานครับ สวยมากสวยมากสวยมาก เออนักเตะดังอีกหนึ่งคนโอเค ได้เตะดังๆมาเลยนะครับใบเป็นใบพิเศษนะฮะ นี่แมนนามานครับ ร้อยกิ๊กครับ ว้าวว้าวโอเค สวยครับสวยสวย โอ้หลังๆนี้ออกใบสวยๆเยอะเลยนะ ขอ ใบง่ายมีสักใบนะฮะ <laughs> มา โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อนๆในหนึ่งซองซองนี้แกะแล้วกันไม่เก็บกันแล้วกันเผื่อการ์ดเลจะออกนะมา ซองสุดท้ายนะครับของ บล็อกนี้นะครับตอนแรกว่าจะเก็บไว้นะครับ แต่ว่ามาลุ้นกันแล้วกันนะเผื่อเราได้ใบ แลกันแล้วกันนะแกะแล้ว หาเป็นตาสโมสร ดีแล้วที่ที่แกะนะครับซันเดอร์แลนด์แน่เลยเพื่อนๆ ในตาสโมสรนะครับ เป็นตาสโมสรของซันเดอร์แลนด์ซ้ำ ซ้ำอีกแล้วโอเค เปิดไปแคมอยู่ซองนี้ อ๋อลูบี้ฟอลเลอร์ เอสไว้ แบมจะมาอีกใบหรือเปล่า เบ็คแฮมโอ้โห ใบหนึ่งใบครับแต่วันนี้เห็นไหมสังเกตไหมครับว่าใบนี้มือไม่เต็มเออดีที่เราไม่เก็บไว้นะครับ ถ้าเราเก็บไว้นี่ไม่ได้เบ็คแฮมแน่เลยมาสามใบครับเพื่อน โอ เค เบ็คแฮมใบหนึ่งใบครับสามใบโอ้โหมาสองที่เราเก็บด้วย ดีที่เราไม่เก็บไว้นะครับเพื่อนๆโอ้โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปครับเรามาสรุปนะครับท้ายคลิปกันนะครับกล่องนี้นะครับ นี่ Premier Gold นะครับ เรามาสรุปกันว่า สุดยอดมากครับบล็อกนี้โอ้ยเป็นอะไรที่ ดีมากครับได้ใบ davidbeckham มาสามใบเลยครับเพื่อนๆอ่านี่เราได้ davidbeckham มาสามใบครับโอ้ สุดยอดครับเพื่อนๆตอนแรกเราคิดว่าได้สักใบก็โอเคครับแต่มันออกมาสามใบเลยเพื่อนๆเป็นใบที่อยากได้มากครับแล้วก็เราได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ ยังไม่พอนะครับใบดำที่เราอยากได้เราได้ไรกิ๊กครับนี่เพื่อนๆไลไลกิ๊กแล้วก็สตีฟแม็กมันมานะครับอีกหนึ่งคนที่ชอบมากครับ แล้วก็ได้ อ่าปีเตอร์ชไมเคิลครับนะปีเตอร์ชไมเคิลด้วยแล้วได้อีริคคันโตนามาสามใบด้วยนะครับ ชอบมากครับไอดอลเลยนะครับแล้วก็ อาจจะมีตาสโมสรอีกนะครับตาสโมสรเราจะได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบนะครับแต่ว่าครับเพื่อนซ้ำเยอะมากครับ ซันเดอร์แลนด์นี่ซ้ำมาสามใบเลยเพื่อน ซันเดอร์แลนด์สามใบเลยนะครับที่เหลือก็สามใบไม่ซ้ำนะฮะแอสตันวิลล่านะครับ ดาวิดคอตตี้นะเนี่ย ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ถือว่าพอใจมากเลยนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง NAMO Music Game ด้วยนะครับเราจะมีคลิปต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับกดติดตามกันไว้นะคอมเมนต์กันไว้เดี๋ยวมีกิจกรรมแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของมาแจกแน่นอนนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อนๆบ๊ายบายครับ